โอ้หนาว
เอาขึ้นเอาขึ้น
เออเอาให้แล้วแต่เจ้าบัดนี้พิจารณาเบิ่งคำเจ้ามั่นใจแล้วเจ้าปรุงรส
เจ้าต้องลองก่อนได้หนึ่งแม่น
อืมบ่บ่ยากละบ่าวสิลองให้คำเจ้าบ่กล้าลองนะแค่น้ำนี่บ่น้ำหยังนี่
ลอง
มีแต่น้
เออ เนาะต้มเป็นนี่ได้พี่น้องเอ้ยอืม
ำนี่
โอเคคักคักคักฉัน
แล้วก็ไข่
อืมเออเป็นเลยพี่น้อง <laughs> อืมขอโทษขอไว้หลายๆเหมาะแท้นี่เนาะพี่น้องเอ้ยเออบรรยากาศนอนคำช่วงหนาวร้อนๆนี่แม่นแล้วนี่เนาะเอาลมพัดจ้ำเย็นจ้วยจ้วยอยู่ช่วงแรงๆบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อค่อยคำลงแดงเนาะเอาก่อนอื่นพี่น้องกราบสำบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อพบเจอกันช่วงอ่ายามแรงๆเนาะกะพอดีออกมาแต่อ่าทางบ้านน้องเอิงพี่น้องพอดีทั้งหมดต้นก็เลยมีโอกาสแวะเข้ามาหาทั้งน้องสายฟ้าเพิ่นอีกรอบหนึงเนาะอ่าช่วงแรงๆพี่น้องเอ้ยภาพก็สิบ่งามหูงามตาปานใดแหละขอโทษขออภัยนำอ่า เอฟ ซี หลายๆเนาะกะผู้ดีทั้งหมดต้นสิเข้ามาหาทั้งน้องเพิ่นและอัปเดตอ่าเบิ่งอาการอ่าในการเคลื่อนไหวอ่าเฮือนอ่าบ่แม่นอาการคนเด้พี่น้อง <laughs> อ่าในการที่สร้างเพิ่นเฮ็ดอ่าเฮือนหรือว่าปูตากะโลติดตากะโลนี่แหละพี่น้องเนาะอ่าซึ่งทางประตูนได้มาเยี่ยมน้องเพิ่นตอนนั้นกับเพิ่นปูก็ได้อ่าห้องนอนว่าซั่นจ้ะแล้วก็อ่าถือว่าได้ห้องหนึงนั่นแหละเนาะว่าซั่นจ้ะแล้วก็อ่าทางทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็คือเอาเว้าหยอกอ้ายนี่แหละว่าซั่น <laughs> เว้าหยอกอ้ายแล้ววันนี้ว่าอ้ายพูดว่าเอาแม่ถ้าว่าอ่าเจ้าไล่ไก่ไล่ว่าซั่นอ่าสิต้มว่าซั่นอ่าแต่น้องเพิ่นก็บ่ได้ว่าว่าสิฆ่าสิต้มหรอกพี่น้องเอ้ยเรื่องไก่เรื่องหยังนี่ก็ได้เนาะแต่ทางบ่ตูนก็ถามมือซื่อแต่จริงก็บ่ได้ว่าอ่าสิฆ่าสิแกล้งเพิ่นหรอกอ่าก็รู้โตนนั่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้อ้ายนี่เด้อ <laughs> อ่าตั้ง
เงี้ยที่เสนี่
เงยแต่เสอยู่มันจนสิล่มเด้เมื่อกี้นั่นน่ะอ่ามันสิล่มแล้วพอดี พี่น้องเพิ่นก็เป็นห่วงอ่าน้ำน้องเพิ่นว่าโอ้ยบ่ตูนเด้อว่าซั่นบ่ต้องแนะนำให้ทางอ่าน้องๆเพิ่น ฆ่าสัตว์เด้อว่าซั่นอ่ามันมันมัน บ่เป็นการดีว่าซั่นเนาะ อ่าก็ถึงแม้ว่าน้องเพิ่นสิไล่จับไล่ไล่ทันมื้อนั้นก็บ่ตูนก็บ่ให้ฆ่าดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันก็ คือเว้าหั่นแหละ อ่ามันก็ ดูโตนนะนะ อ่าก็มีแต่เอาไว้ให้เป็นไก่ผูคอกซะ อ่าก็มีไก่น้อยน้ำเน่ ก็ไก่น้องเพิ่นเลี้ยงนี่แหละ แต่ก็งามเด้ไก่ตัวนั้นน่ะเป็นเป็นไก่ อ่าที่ว่าเพิ่นจะไก่ต่อบ่จัก เบิ่งนี่นะแต่ก็คักพี่น้องไก่ตัวนั้นยอมรับอยู่เนาะ อ่าให้ม่วนให้มีสีสันในคลิปซื่อๆพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ให้ขายหยังดอกเนาะ อันนี้ก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี หลายๆเนาะซึ่งบางท่านเพิ่นที่ว่า <laughs> ห่าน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 มันเป็นแนวนี้รถกล้องง่ายนะเออ มาอย่ามันดอกบัดนี้เดี๋ยวมันมันย่านไม้หักนะ
บ่ถือกับลงไปได้
เออ ฮะ
จับไก่บ่ได้
จับไก่ จับไก่บ่ได้
เลยพาไปจับไก่นะ
เออ พาไปจับไก่ บ่ว่าลูกหลานเจ้าเสียวมันดีบ่ นะ เว้าดีนะ มาพี่ก่อนมาพี่ก่อนมา
อยากนะ
หืม
อยากนะมันหนาวแล้ว
เออสำบายดีปะลุงก่อนลูกละเออ อันว่า ทางระเบาถ่ายไปเมื่อนั้น
เนาะ
เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นเห็นว่าโอ้ยน้องชายฟ้าเอ้ยว่าซั่น หัวควัน ไก่ก็เมื่อย คนก็เมื่อยว่าซั่น อ่าพอๆกันว่าซั่น <laughs> ดูตนทั้งคนดูตนทั้งไก่ว่าซั่น
ต้มเลย
อืมอยากต้มมะลีน่ะ นะ
ดู
ได้ดีได้บาทนี่เนาะ ฮะ
มือได้แท้มือนี่นะ
อยู่ใส่อยู่ใส่
ไก่อยู่ในคอกนะ
อยู่คอกเลย ให้เจ้าเสียอนุญาตบ่ หืม
ย่านจะมัน ย่านแต่บุญมีนอนรับปะ
โอ้ย
มีนอนรับปะป๊อกเขาว่าไก่
เอานั่นนั่นเลยแมันบ่ ไปเบิ่งบ่ซะ ไปเบิ่งบ่ ไก่จักโตจังว่าคือว่าอยากต้มแต่มีส่วนระบาวต้มได้เลย
ได้มันไก่อยู่อ่ะ
อืม ช่วงแรงพี่น้องบัรยากาศ
บ่ได้
อืม
เบิ่งซื่อ
โอ้พักหญ้าขาหุ่นเพิ่น คักแล้วนี่ จังว่าแล้วนี่ก็ไปเบิ่งกันซื้อบ่ยาวเว้ย เบิ่งกันซื้อ ย่านได้พี่น้องเอ้ยโอ้ถือว่ากฎของชุมชนกฎ YouTube นี่ อ่าอันตรายแฮง นิ่งๆน้อยๆนะแหละมันอยากอยากอยากปิดรถ อืมเห็ดปลูกผักบ่ฮัมนี่ เออเจ้าสิปลูกผักยังนี่ โอ้ยใจเย็นกว่านะ โอ้ยอย่าเฮ็ดมันทำเฮ็ดลูกหล่ะเฮ็ดเบิ่ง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 ซื่อๆก็พอ เอองามเนาะไก่เนาะ โอ้ค่ำกลางคืนชี้ก็ไอ้เจ้าก็บ่ให้แล้วลูกล่ะ อืมไก่โตบ่นี่นะ
โดย
เอ
มีไก่ตัวเดียว
องามงามเป็ดไก่ผูกคอกซะลูกล่ะ คักกะลีนี่ อืม
ไปจับไปให้มันนอนไป
เอา หืมบ่ได้เอาเข้านอนซะ
มันนอนเองได้
ให้มันนอนซะ
มันยังไม่อยากนอน
โอ้ยเจ้าก็ได้ เดือจักโตปั่นอยู่ในคอกนั่นน่ะ บ่นะเอามาไว้รถนั่นใส่พระเอาไว้รถน้ำ เออมาไว้ซะ
ได้ได้ได้
กวนแล้ว <laughs> โอ้ย เพิ่นพามาเบิ่งพี่น้องไงนี่แหละตัวนี้แหละเพิ่นไล่มื้อนั้นเอ้า ใช้คือปล่อยมันนั่นน่ะน้ำ คือปล่อยมันนั่นนี่น่ะมันมันมันสิเข้าคอกได้บ่บัดนี้ โอ้ไก่ก็บ่ได้เข้าคอกได้พุ่นก็มีมึงนี่ บ่ว่าเจ้ากะอ๋ออยู่นี่ก็มี เอ้า มันคือบ่เข้านอนคอก ใช่ปะ แปลงมานอนน่ะมันไหม มันบ่นอนแล้วลูกมันขึ้นบ่ได้ นี่ตัวเจ้าคือบ่ป้องมันเข้าไปนอนอยู่ในคอกผู้หำ อ๋อเจ้าน้อยหมากินได้นี่นะมันนอนอยู่ในนี่นะฮะ
ปิดไฟก่อน
เออปิดไฟบ่ เออบ่อันอันไล่มันเข้านอนอยู่ในพุ่น อืม ยังเดือบุกี้แม่นะพี่น้องไงเนาะก็เลี้ยงไว้ก็ดีแล้วล่ะไว้เป็น อ่า ไก่ผูคอกหรือว่าไว้ แก้ในยามที่สับสนว่าสั้นซะเอออุ้มไปไว้มันนอนคอกผูครับ เออเออเอาลูกมันน่ะ เออคอกมีผัดบ่นอนเนาะ อันนี้โมเมนต์ว่าเดี๋ยวอื่นเดี๋ยวอย่างเด้อพี่น้องเด้อบ่ตูนมา ถ่ายเบิ่งซื่อเนาะก็บ่ได้ว่าให้น้องเพิ่น อันเฮ็ดแนวมันบ่ดีบ่ได้ดอกเนาะมีแต่ป้องมันเขานอนอยู่ในผม
ลูกมันสองตัว
อืม หากกม่วงแล้วเหยคักแท้นี่ โหออกหลอกแล้วบ่ใส่ผ้านี่ ฮะ
ยัง
กกม่วงออกหลอกแล้วน่ะ
ยัง
ยังได้ได้นี่เบิ่งนี่นี่ นี่กระหลอกม่วงเลยนี่
เออ
เออ เอ้ยนี่หลอกมันนี่ มื้อนี้ก็มื้อนึงแล้วพี่น้องเด้อ เนาะกะ ภาพบ่งามพี่น้องเอ้ยมาช่วงค่ำๆแลงๆขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ อ่าไปเบิ่งน้ำกันก่อนว่าเป็นอะไรแน่พี่น้อง อ่าทางพ่อช่างเราค่ำนี่นี่ก็บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนได้ คือแต่ว่า เด้งมือดีเราก็ได้โอ้ยอมรับเราอยู่ ถือว่าชุดได้ดีแหละ อืม โอ้ เอ่อตัว เมาลินี่เนาะพ่อใหญ่ยาว
โอ้ยโอ้สบายดี
โพด สบายดีตู้โพดโพดดอกกินว่าก็ได้
ทำไมขีดร่องมันไว้หรือยาแล้ว
ฮะ
ขีดร่องไว้อย่านี่
ขีดร่องมันไว้แล้วก็ยา
แม่น
เออ เออหนาวช่ำมื้อนี่เนาะ
เออ
เย็นอีหลี
มะนาว
อย่าเหยียบ
โอ้ ย
ไม่อยากน้ำมือหอมก็ได้
ฮะ
ยังอยู่
ง่ายนะ
ใจกลางไม่เจ็บกลาง
อ
เบาๆไปื
มงามพี่น้องเอ้ยเนาะอันตากะโลเพิ่นนี่ก็ คักคัก
ก็ได้
รุ่นใต้โคมใช่ดีเนาะ
ได้เห็ดตั้งใจเห็ดไปทางใดล่ะอยู่นี่ละ
เออ
แล้วที่พักอะไรพักกับมิแต่นอนกินข้าวก็ดีสิเต้นสิร้องกับบ่เป็นแล้วเฒ่าแล้ว
เออ เออ
จะให้เมียเต้นกับพ่อ
<laughs> แม่นบ่บ่แม่นมันม่วนบ่แม่นฮอดมือกันบ่เออ
มื้อนั้น
แล้วเพื่อนใครอยู่
มื้อนั้นไฟเป็นเกาะ
นั่น
ชกอัน
เอาขอชกอะไรก็ว่าให้เขาพรอะไรก็ดี
เออ โอ้แต่ผมยอมรับอยู่ได้กันยังว่าเฮาฟังแล้วฟังอีกอยู่เสียงไผ วะ เออแม่นเสียงพ่อใหญ่ยาวพี่น้องเอ้ย
ยก
เออ
ก็ไม่ชุก
มาทางไหนวะคัน
เป็นโฆษก
เลย
ก็ไม่ชุกพอด
เรื่องมีงาน เอา
ไม่ชุกก็พอด
เมียมีงานเพิ่นหาเลยกะเว้าให้เพิ่น
คัก เออคักอีหลีซะเนาะ
เว้า โดยเว้าบ่นัวบ่ม่วนก็ขอโทษอภัยและเฮ็ดได้ซะ
อืม
เพิ่นใช้ก็จำเป็นเด้อ
บ่จะ บ่จับเจืออันเคยเคย เคยเป็นโฆษกมาก่อนบ่พ่อใหญ่ยาว
เป็นอยู่เป็นอยู่
จังพ่อจังว่าเว้า
เป็นอยู่ดอกตะกี้
ม่วนเว้าไหลลื่นไหลลื่นนั่นแหละซะ นั่งฟังอยู่จนถามมันเว้าไล่เพิ่นว่าไผเว้ยเป็นคนเว้าเป็นโฆษกนี่วะอ้าวพ่อช่างว่าซั่น เออว่ะ
โทรเอาโทรเอาว่าหอยมาซอยเด้อแต่เก่าว่าสิสิเข้าดาวอยู่แถวเฮือนนั่นแหละ
อืมอืม
เดี๋ยวว่าจะไปหาเฮือนบ่ไรมาแล้วก็จับเขาหันเลยว่าเจ้าจะไปได้บ่
อืม
มาช่วยตลอดเลยเว้ยเขาก็จำนำเนี่ยโทรไปช่วยเพิ่น
อื มเนาะ
เฮาก็บ่มีหยังแหล้วช่วยเพิ่นปีใหม่มีแต่คำปากคำเว้านี่แหละ
อืม โดย
อยู่ดีมีแฮงเฮาก็ ดีใจนำละ
อ่าสำนั้นก็พอแล้วเฮ็ดได้ซั่นเนาะคำอวยพรอวยชัยนี่แหละ
โดย โดย
อ่าจังหวะ
นะ
งานแต่งผู้ดีพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นก็ได้
ต้มแล้ว
เฮาก็บ่ได้มีกับหยังดอกกับเมียกะ
เอาน้ำไม่แน่
โดย
ก็ม่วนเพิ่นก็เต้นข่อยก็เต้นเล็ก
อืม
เอาน้ำให้แน่
น้อยแล้วก็เอ้าสร้างสรรค์กันว่ะ
แม่นเป็นหยังดูล่ะ
พอ
เอาน้ำ
คำคูณ
ต้มน้ำบ่ ต้มหยังอะน่ะ
ต้มนี่แนะนำเฮ็ดได้
บุไม่
เอ
บัดนี้ลวกมี
อ
ที่ลวก
ห้อย กับข้าวแลงบ่เฮ้ย โอ้คักแล้วใช้น้ำเจ้าน่ะ
ได้สิ
ใช้ คืออยู่ไกลแท้ ต้มจังฮอ
เจ้าว่ากินน้ำ
ฮะ
กินน้ำบ่
โอ้หิวอยู่กินได้เฮ้ย
กินกิน
เออ เอาหลายๆได้ฉันเด้อ <laughs> อันนี้เนี่ยแม่นแม่นแม่นติดอันตากะโลแล้วก่อนบ่พอใหญ่ยาวจังสิติดพวกบานประตู
แม่นมีแต่ลงสีไว้
อื
บ้านแล้วก็เบิดเบิดงานกะโลแล้วคือว่าลงสีให้มันแห้งเบิดเลยเนาะ
ม
เก็บอ่าสีบงกบบาดนี้
โดย
แล้วแล้วก็เก็บสีเทิงๆแล้วติดบาดเดียวบาด
เอา
ถือว่าบานเป็นงานสุดท้าย
อ่าอ่าอ่าถือว่า
แม่น
ไว้ไว้เป็นงานสุดท้าย
แม่นเก็บงานละเอียดเบิดมันเป็นสุดท้าย
อืม อืม อันยายาแนวยาหยังนี่ก็ยังบ่ทันได้ยอดได้นี่เนาะ
ยังสุดท้ายแล้ว
เอาเอาไว้เอาไว้เก็บช่วงสุดท้ายพอดี เอ่อ
บ่ได้อย่า อย่า อย่าแนวมัน
อืม
แล้วก่อนบัดเดียวเพื่อนๆของเพิ่น
อืม แนวนั้นก็คักอยู่
แม่น
เอาให้มันแล้วบัดเดียวแล้วจัง
เพื่อนห้อง
ให้มันนั่นโดด
ห้องนั้นก็ยังบ่ได้อนามัยหลัง เพราะว่าผ้าข้างเพิ่นก็ประมาณสามแก๊สแต่บ่พอ
ตัวไหนเห็นบ่
แม่น
เบิ่งเด้อขออนุญาตเด้อเฮาเหยียบได้บ่นี่
ตรงกลางตรงกลางรถ
นี่เนาะเนาะ
แม่น
เออ
กลางไป
เบิ่งขอ
เออได้แล้ว
เอ่อขออนุญาตพี่น้องเลย โอ้ อ๋อติดติดติดขึ้นมาถึงนี่แผ่นหนึ่งเนาะ
แม่น
อื
แผ่นเดียว
มขึ้นมาแผ่นหนึ่งแผ่นหนึ่ง อ้อมห้องพอดี อืมคักแล้วพี่น้องเลย ห้องนี้ใส่ไปอยู่แจ็คเก็ตนี่พ่อใหญ่เงา
เท่าไหร่เท่าแต่พื้นมันเก้าสอง
เก้า
สามสามเก้าเลย
เออ
บาดนี้เขาข้างมันนี่เขาได้ตัดเพราะว่ามันเป็น โตเศษแน่โตเศษแน่หนนะมันก็เลยบ่พอคือห้อง
เออเออเออ อื
ห้องนี้แล้วแล้ว
มห้องนั้นเรียบร้อยห้องนั้นเนาะ
แล้วแล้ว
อืม
ยังถ้าจะเช็คมีแต่เก็บยาแนวมันนิดหน่อยกับลงสีเก็บสี
เออ
แล้วก็
เนาะข้างนี้ข้างนี้ดิชานี่ในห้องนี่สองห้องนี่เป็นอีกสีนึงนี่เนาะ
แม่
เออสองระบบบ่นี่
แม่
ทางนอกนี่เป็นอีกสีนึง โอ้ คักคักคักพี่น้องเลย ตัวนี้นี่ถือว่า เต็มระบบแล้วตัวนี้เนาะ
แม่
เต็มระบบแล้วตัวนี้
กัดแล้ว
อื
ไว้ต้มมีไว้ทุกคน
ม ฮะ ต้มมีบ่อำ อันนั้นบ่สิไว้เอ็นชูระบาวกินนะ โอ้ต้มก็ต้มเท่านั้นแล้วฉันมาแล้วแหล้วบรรยากาศหนาวๆอยู่แนวนี้ นี่ ต้มก็กินได้เด้นี่บ่ยากเฮาน่ะ ได้ยังฉันนั้นกินข้าวแลงพ่อใหญ่เงา
ว่ากินหมี่คุณ
ฮะ
กินหมี่
เออต้มมีน้ำมะขามเพิ่นนี่บ่ โอ้คักแล้วฉันเนาะเบิ่ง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 ก่อน อืม อืม ใช้อันอันว่าสิชูระเบ้ากินนะ ไข่จังหน่วย
เนี่ย
สี่ มีสามห่อโอ้ยเอาลูกละอันชื่อขนมมาตอดจ้ะ อืมว่าได้กินน้ำกัน เอาดีบ่
เนี่ย
เปลี่ยนจากบ่ได้กิน ต้ม
ไก่
ไก่เปลี่ยนมากินต้มไข่สิบ่ฮัม เออเนาะเพิ่นนี่ก็เป็นเลยพี่น้องเอ้ย อืม
เอาหมดเลย
ไม่หยังบาดนี้
ฮะ จำไม่ได้จำไม่
เออคุยแล้วแหละสิเป็นหยัง เออบ่ต้องอายเขานะ
ว่าจะเจ้าใส่คลิปดีเนาะ
เออเอาสิเป็นหยังกะกะคะแนนอย่าไป เว้าแนวมันบ่ดี
ว้าไม่ว่า
<laughs> เออก็คุยโดดบ่เป็นหยังดอกเขานั่นเออ คุยโดดคุยโดดหมดเนี่ย จะเสร็จยังครับ โอ้ย
ต้มไข่ต้มอีกฮะ
เออ คอยนี่กูเฮ้ยมันแตกเลยนะนั่นน่ะ
ไข่ลวกเลย
พอพอพอ
โอ้เฮ็ดไข่ลวกบ่ ไผสิไผสิกินน่ะ
สับ
ให้ละเบ้า เออมาฉันมาโลดละเบ้ากินได้อยู่ดอกจุ่มไปใช่ฉันเขาว่านั่นน่ะ
ใส่อีกหน่อย
อืม บ่ยากบ่ยากอืมสิลวกไข่
ไม่ไม่
ให้ละเบ้ากินว่าฉัน เออบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ช่วงแรงๆเนาะ
ห้านาที
ฮะ
ห้านาที
ห้านาที แม่นพอดีเลยแม่นบ่ เจ้าเคยต้มบ่
บ่ได้พาตบ
อืม
หั่นแตกเลย
งาน
แตกบ่ยัง
นี่ดิ
บ่เป็นหยังแตกกะว่าซั่น
นั่นดิ แตก
อืม
ปงปงแห้ง
อย่ามันดอกได้อยู่ดอกบ่เป็นหยัง อืมได้อยู่ อืม อ่าใช้อ้ายเจ้าแปลงได้เลย
อาบน้ำบ่
น้ำหน้าบ่ใช่พระ
อาบน้ำเลย
อาบบ่อาบมื้อนี่ บ่อาบ
อาบอาบ
อาบอยู่บ่
แม่นบ่
โอ้ยอาบข้าโต๊ะกองไผ่เราได้เฮาหมด
บ่ตูนไปวิทย์น้อยหนึงจักหน่อยเขานอนจัก
ห่าน
จะหน่อยเอาสิอาบนะฮะ
เอาดีๆได้
กินในบ้านนี้ บ่ได้อาบ วานนี้
ห่านเป๊ะ
เจ้าไม่อาบเมื่อคืนวัน
อาบ
เป๊ะ
ไม่อาบ
เป๊ะปู้บ่
อาบได้
ที่โรงยัง
มึนมา ลองยัง
อ่านเอาแม่บาดนี่เอา
เจ้ามันอาบ
เอาแม่
เจ้ามันอาบ
แต่หากว่า
อาบไปกับกับชาวนั่นเลยชาวแหลม
อืมมันอาบ
ถ้าหากว่าสายฟ้าบ่อาบนี่สายฟ้าจะได้เสียเงินให้ทั้ง อันเมียพ่อใหญ่ยาวนี่
เจ้าก็ไม่อาบ
แต่ว่าเจ้าอาบแล้วนี่เมียพ่อใหญ่ยาวจะเสียเงินให้เจ้า
เจ้าหน่อยก็อาบแล้วนี่
นั่น เอา อืมคิดเบิ่งคักๆ โอ้ยกลัวเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้ได้ใช่พระ
อืม
ต้มไข่
โอ้ยเพิ่นนั่งเพิ่นยืนยันว่าเพิ่นยืนยันว่าสิอาบน้ำนี่นะ
ปวดแล้วบ่ โอ้แน่นอนได้
ฮะ
อาบได้ได้
อาบบ่
อาบเลย
เออ
เห็ดจวดจวดเลย
เออ ยันว่าซักแห้งอะนะ
จักใส่สบู่หรือบ่แล้ว
โอ้ยกลัวเด้เนาะพี่น้อง อืม แน่ฮ้อนได้บาดนี่ อันนี้นี่ถือว่า อ่า เอาไข่ให้กินก่อน อืม โตมันคือสิบ่ได้ต้มล็อกแล้วว่ะ
ต้มบ่เจ้าเจ้าให้วันนี้บ่ให้ต้ม
อืมเอาไว้เฮ็ดไก่ผูกคอกจ้า ให้มันออกแม่แพร่ลูกได้หลายก่อนละว่าวสิ อ่ามาขอซื้อน้ำดอกเอาไว้ ปล่อยยาม
ให้ไก่เฟือง
เดือนหกตกก้าลำหน้านี่ นี่
ให้ไก่เฟืองกิน
ไก่ไก่อบเฟือง ห่วย มันสิได้ลูกมันอยู่บ่เจ้าเฮ้ย
ได้อยู่
อืมนั่นที่ใจก็
ลูกมันลูกมันยังไงอยู่
บ่
โดย
อืม เออเออเออคือได้ฉัน
ลูกโตเขาไปไล่แม่มันเขาเด้ลูกมันแหละ
เออ
เที่ยวตักโลกอยู่แล้วค่ะ
บ่ อื้อทางน้องนิวเมื่อแล้วบ่ เมื่อเดินทางก่อนแหละ อืม
เรานี่วันวันนี้ออกแล้วเชี่ยวเรื่องอีกคลิปหนึ่งแหละ
นะ
นี่ออกแล้วเชี่ยวคลิปหนึ่ง
บ่ ว้า
เลยแต่เขายังบอก
อืม
แบบ
ว่านะ
นี่ออกเชี่ยวคลิป
น้องสายฟ้าก็หนาวแล้วเนาะ
เป็นยัง
ดึกมาเพิ่นแฮ่งเย็นเด้นี่ ถือว่าลมในมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยโอ้เย็นแท้เย็นว่า
จะมาจะบ่บุญบ่
แม่น มากับบุบุญบ้านป่า
อาบแล้วนะ
อืม
ยัง
อาบแล้วบ่เฮ้ยทั้งน่ะ
อาบแล้ว
นะ
อาบแล้ว
เรียบร้อยแม่นว้าวแม่นล้างแตะหน้าจักนี่
บ่อาบ
ร้อย
อาบแล้ว
เออใครอยู่ซั่น คักแล้วคักแล้วเนาะ
แล้วขีดมีจักอันไหม
สอง
อืม ได้แล้วบ่นี่ได้แล้วบ่นี่
เนี่ย
ได้แล้วบ่เบิ่งดู
จะสิกินนำบ่ตัว
เอากิน ละบ้าวกินได้เบิดแล้วบ่ได้ยาก
ได้แล้วจิ
อันนี้เพิ่นเช็ดไข่ลวกให้ละบ้าวได้นี่
นี่เนาะ
อ่าสายฟ้า
ได้แล้ว
ใจดีแปลกๆเลยวันนี้
อ่า เบิ่งเบิ่งพี่น้องไอ้ประตูนสิเบิ่งก่อน
ได้แล้ว ไม่เอาเมื่อแล้ว
อืม
เราให้เราบุญถอยรถให้
เบิ่งก่อน
เจ้ายังสิเมื่อบ่บ่ตนสิเมื่อแล้วเจ้าก็
ฮะ ยังแล้วสิสากินต้มไข่นี่
คือนานสุกเธอต้มไข่
นะเอาเพิ่นเช็ดไข่ลวกได้
ต้มแตะด้นแล้วบ่หากะต้มนี่
ชุกชุกได้นี่ก็บ่แซ่บได้
จักเอาจักนาที
ไข่ยางมักตูมโอ้ยสายฟ้าฮู้ดี
ห้า
ต้มต้มแบบใดวะซั่น
เอาจักนาทีว่ายี่สิบบ่สามสิบบ่สี่สิบบ่
ห้า ห้านาที
ห้าบ่
โอ้ยฮ้อนแล้วป่านนี้ไล่แล้วนี่
ยัง
พดพังๆอยู่พี่น้องตรงนี้ อืม
จะโดนเลยได้
อืม
โดนแล้ว
อ่ะ
อืม
กี้นี่ผม
เต็มกี้อย่าเผาจังมันจะเอาขึ้น
มันสุกแล้ว
ยังบ่สุกนะ
สุกแล้ว
ยังบ่สุก
สุกสุกสุก
โอ้หนาว
เอาขึ้นเอาขึ้น
เออเอาให้แล้วแต่เจ้าบัดนี้พิจารณาเบิ่งคำเจ้ามั่นใจแล้วเจ้าปรุงรส
เจ้าต้องลองก่อนได้หรือไหม
อืมบ่บ่ยากละบ่าวสิลองให้คำเจ้าบ่กล้าลองนะ แค่น้ำนี่บ่น้ำยังนี่
จะรับ
เออ <laughs> เนาะต้มเป็นนี่ได้พี่น้องเอ้ย อืม
นี่
โอเคคักคักคักฉัน
แล้วก็
อืม เทออกน้ำนะ
เทเลย
เทออกโลดเอาไหมซะ
สิต้มมี
เออต้มมีกันแล้วต้มไหมสิอย่างหยัง อืม โอเค เตรียมสิลวกมีว่าซั่นพี่น้องมีสามห่อ <laughs> โอ้ย
กินก่อน
กินก่อน เจ้ากินได้อยู่บ่
ว่าจะ
อันนี้ได้ ได้บ่
โอ้โหเลย
หืม
แต่เห็นกินอยู่หรอมันนิว
บ่
เมื่อเรากินจะต้มมีจะวันนี้มือนะ
มันเป็นไข่ยางมักตูมได้ลูกละ
แซ่บ
แซ่บบ่ เออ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  เอาเอาสันเดียว
กับมืดช่วงหน่อยซ้ำ
ปะโถ บ่ตูนเสียเพิ่นลองมึงก่อนพี่น้องเบิ่งก่อนว่ามันสิได้อยู่บ่ เจ้าบ่กินบ่
บ่จะกินแล้ว
เอา เบิ่งฉันอืม เอา
มาชิป
ปลาหมึกซิบอยู่บ่ ว่าโอลีนะใจพระ
แซ่บ
อืมชุกเลือดไปจักหน่อยเนาะ
เป็นไข่ฮะ
เออเป็นเลยพี่น้อง <laughs> อืมขอโทษขอไว้หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ทางน้องใจฟ้าเพิ่นต้มสู่กินกับบ่ตู้ลองมึงแหละ อืม
ให้ข้าวสุกหมดแหละ
เออเก่ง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  โอ้ต้มไข่ยามตูมได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนี่ นี่ อืม นี่พี่น้องเด้อ อืม อืม ให้ว่าหมูเช้าผุนก็เป็นนั่นนี่
ป้าใส่บ่
มีบ่
มีบ่
มีบ่ใช่ปะ
อืม
นะ มีมีอยู่บ่
บ่มี
บ่มี เอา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 น้ำปลาเหล็กบ่เนาะ อืม บ่หยอกกันเชื่อ <laughs> เออ
นี่งั้นเนี่ยใช้น้ำปลาแดก
เอาเกลือใช่เลย อืม เอาพี่น้องไงทั้งหมดตุนก็จะได้ขอจบคลิปปิดคลิปก่อนเนาะขอกินไข่น้ำน่อง หาใส่ผ้าเป็นก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาขอบบุญขอบคุณในไลน์เนาะพี่น้องเนาะพบเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บอตูนลาแล้วอยู่ดีมีแห้งพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีลูกละเออไป ปิดรถครับ